เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกาย โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม นะคะ ศูนย์สอง หกแปดเก้า สามหกเจ็ดสาม นะคะ เรากลับมาคุยกันใหม่ค่ะอาจารย์ อาจารย์พูดในเบรกที่สองเนี่ยกลัวว่าหลายๆท่านจะเข้าใจว่าเอออาจารย์บอกว่า เอ่อละคร เป็นไปได้ก็ไม่ดูจะดีกว่า หลายคนก็อาจจะบอกเอออาจารย์อาจารย์กำลังต่อต้านไม่ให้ไม่ให้ฉันเปิดทีวีให้ลูกดูเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าไม่ดูเนี่ยเด็กมันก็ไม่ทันโลกนะอาจารย์ เดี๋ยวนี้โลกมันก้าวหน้าไปไกลแล้ว
ครับ ครับ
มันต้องดูทีวีบ้างสิจะไม่ให้ดูเลยเหรอ
ไม่ได้มาให้ดู
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รายการทีวีมีมีมีรายการอื่นๆรายการดีๆเยอะแยะไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า อย่าให้เด็กพยายามอย่าให้เด็กดูละครที่เป็นซีรีส์
อืม
นะฮะนี่คือข้อแรก
ถ้าเจ็บเออจบเป็นตอนๆน่ะนะเป็นช่วงๆอ่ะอันนั้นว่ากันไปนะ
จบเป็นตอนๆนะฮะ อันที่สอง
ค่ะ
อย่าฝึกให้เด็กพอสองทุ่มนั่งหน้าจอทีวี
อ่าฮะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พอสองทุ่มปั๊บอ่า ละครมาแล้วต้องมานั่งเรา
อ่าฮะ
นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเด็กก็จะติดนิสัย
น่าห่วง ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคนทำสักพักหนึ่งเด็กก็จะติดนิสัย
ค่ะ
นะพอติดนิสัยแล้วทีนี้
แก้ยากละ
แก้ยาก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เรื่องการกินอาหารเหมือนกันนะมีบาง
ค่ะ
พ่อแม่บางคนนะมาฝังเข็ม
อือฮึ
ว่าหมอ ช่วยฝังเข็มให้กินผักได้ไหม
<laughs> หรือช่วยฝังเข็มให้ฉลาด ลูกฉันฉลาดขึ้นได้ไหม
เออ นะฮะ
อืม
คือถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ไม่กินนะลูกไม่กินแน่นอน
ค่ะ อืม
เพราะถ้าคุณอยากจะให้ลูกกินทุกอย่าง
คุณก็ต้องกินทุกอย่างด้วย
คนก็ต้องกินทุกอย่างให้เขาดู
อืม ค่ะ
นะตั้งแต่เด็กด้วย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ได้ให้ดูหนังให้ดูทีวีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การ์ตูน
ค่ะ
ก็ดี สารคดีก็ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ รายการดีๆมีเยอะแยะนะฮะให้ดูได้
อย่างอย่างฮั่นจื้อกงอย่างเงี้ยนะอาจารย์ เห็นอาจารย์บอกว่าเป็นเทปการสอนที่ดีที่สุดในโลก
ใช่ดีที่
ในโลกเลยนะอาจารย์นะ
ใช่
อือหือ
นะฮะ พวกนี้ดูได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าการดูทีวีแต่ละครั้งของเด็กเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อย่าให้เกินครึ่งชั่วโมง
อืม
อย่าให้เกินครึ่งชั่วโมงเต็มที่สี่สิบห้านาที
อ่ะ แล้วพรุ่งนี้มาเปิดดูตอนต่อไปก็ยังได้อยู่
ใช่
อืม
นะฮะถ้าเยอะเกินไปนี่เด็กสมองเด็กรับไม่ไหว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่อยู่แน่นอน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าเราไม่ให้เด็กเขาดูหนังดูทีวีดูอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอย่าสอนให้เด็ก ดูทีวีเป็นนิสัย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อย่าให้เด็กติดตามพวกละครมากจนเกินไปเพราะว่าเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อืม
เด็กเขายัง ยังยังไม่รู้อะไรถูกอะไรผิด
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กการ
อือฮึ
พฤติการการเรียนแบบเขาจะไปด้วย
อืม
นะฮะเขาอาจจะ ชอบใจ ใครคนหนึ่งในนั้น
อือฮึ
นะฮะพอเขาชอบใจเขาก็จะพยายามเลียนแบบไปด้วย
อืมถ้าเรียนแบบดีก็ดีไปเรียนแบบไม่ดีนี่ก็แก้ลำบากเหมือนกันนะอาจารย์อืม
ใช่ใช่นะฮะนี่นี่คือนี่คือนี่คือผม
ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นห่วง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง ค่อนข้างจะเป็นห่วงพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ก็คือการท่องหนังสือผม
อืม
สมัยก่อนเรามีอาขยาน เดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีการท่องหรือเปล่าผมไม่รู้ นะฮะ
สมัยก่อนก็กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าแล้วก็จะท่องไปอะนะอาจารย์อันนี้เป็นของไทยอะนะของจีนเห็นอาจารย์บอกว่าเขาท่องกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะอาขยานตรงเนี้ย
ครับ ถ้าจีน ครับนะฮะหนังสือถ้าสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนในใน การเรียนหนังสือ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เข้ามาถึงปุ๊บอาจารย์เขาก็จะท่องอย่างเดียว
อืม
นะสันจื้อจริงเขาท่องไปเลย นะฮะ人之初性本善นะสิ่ง相近习相远คือคุณต้องท่องไป
ค่ะ
ท่องแล้วเป็นยังไงไม่รู้
ค่ะค่ะ
ท่องไปเถอะ
อืม
นะ
ค่ะ
การท่องหนังสือไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณ คุณต้องท่องตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ไม่จำเป็น
อืม
เมื่อไหร่ก็ได้คุณท่องไปเลย
เอ้ยดูหนังภาพยนตร์จีนในปัจจุบันก็ยังมีอยู่อาจารย์มีอยู่หลายๆเรื่องที่มันจะเป็นช็อตในในในห้องเรียน
ครับ
ก็จะมีการท่องเด็กๆทุกคนก็จะท่องอันนั้นคือการท่องใช่ไหม
ท่อง การท่องนะฮะการท่องท่องแบบออกเสียง
อืม อ่าใช่แล้วก็โอ้โหเสียงดังฟังชัดแล้วก็พร้อมเพรียงกันด้วยนะแล้วก็บทยาวด้วยนะน่ะอืม
นะฮะ เสียงดัง <laughs> ครับ ครับ นะฮะทุกวันนี้
ค่ะ
เขาก็ยังมีกันจีนก็ยังท่องกันอยู่นะฮะแต่แต่ผมกลับไปเรียนมหาลัยกลับไปเที่ยวนี้ผมก็
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ก็เจอปัญหาตรงนี้เหมือนกันผมว่ายังคุยกับอาจารย์ว่าเอออาจารย์
อืม
ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ท่องน้อยลง
อืม
เขาบอกเดี๋ยวนี้ขี้เกียจ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขี้เกียจ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอ่อแต่ยังยัง พอสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งอย่างอย่างปริญญาโทพวกนี้นะ
ค่ะ
ข้อสอบก็ขี้เกียจไม่ได้นะฮะอย่างผมเรียนคัมภีร์โบราณผมเรียนคัมภีร์โบราณเล่มนี้เดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาบังคับให้ท่องหมดทุกข้อ
อืม
เวลาข้อสอบอะนะเขาออกมา
ค่ะ
ข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
แล้วก็ว่างว่างเลย
เคยเห็นอาจารย์เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเวลาส่งบทความขนาดอาจารย์เรียนเป็นนักเรียนอายุขนาดนี้แล้วนะยังไม่อาจารย์อาจารย์ที่เป็นผู้สอนยังไม่ให้พิมพ์เลยอ่ะต้องเขียนด้วยลายมือ
ต้องเขียนด้วยนะมือ
ซึ่งตรงเนี้ยอ้อยว่าในบ้านเราขาดกันเยอะนะอาจารย์
ต้องเขียน ครับ ต้องเขียนนะ
ขนาดเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยพิมพ์งานส่ง
ครับ
<laughs> พิมพ์งานส่งแล้ววิธีการพิมพ์งานก็คือหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ใช่ ไม่ได้หาแล้วก๊อปมาทั้งนั้น
อ่ะไปไปก๊อปมาแล้วก็ก๊อปปี้แล้วก็มา paste แล้วถึงเวลาก็จัดหน้าแล้วไปส่ง
ใช่
อาจารย์
ใช่คือจริงๆแล้วพอมาก๊อปมาอย่างเงี้ยได้อ่านไหม
มัน เนาะ ไม่ไม่ได้อ่านนะอาจารย์
ถูกไหม
น้อยน้อยน้อย
อ่าแล้วเรียกบอกว่าเป็นการบ้านได้ไง
นั่นน่ะสิแต่แต่เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้เยอะนะอาจารย์นะน่าห่วง
แล้วจะได้ความรู้ได้ไง ใช่ คืออาจารย์เขาบอกไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเขียนมาซะดีๆ
ค่ะ อืมจะกี่บรรทัดเอาเขียนเอาลายมือเราเนี่ยแหละนะไม่ต้องไปพิมพ์อะไรอะนะ
เมื่อทำไม ไม่ฮะ ครับ เขาบังคับไว้
อืม
สองหมื่นตัวอักษรเป็นอย่างน้อย
อื้อฮือ
นะฮะ โอเคคุณก็ต้องเขาก็ต้องเขียนให้อาจารย์เขาเขาทำไมอาจารย์ ผมพิมพ์ให้สวยๆเลยว่าอืมไม่เอาอะ
อืม
เดี๋ยวคุณไปก๊อปมา
<chuckles> ค่ะ
<laughs> คือถามว่าถ้าเขียนหนังสือก๊อปได้ไหมอะ
ค่ะ
ก็ลอกได้ใช่ไหม
มัน มันก็ยังได้อ่านบ้างอะ ถึงจะก๊อบมาก็ยังได้อ่านบ้างอะ
อ่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังอ่านได้
กอไก่ ขอไข่ ก็ยัง
ใช่อย่างน้อยที่สุดยังไปผ่านสมองบ้างนะ
ได้เรียบเรียงบ้าง ใช่ค่ะ
สมัยที่พวกเราเรียนหนังสือเนี่ยพอเข้าไปเข้าไปมหาลัยนะฮะอาจารย์เขาโยนหนังสือมาให้เล่มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ท่องอย่างเดียว
อืม
นะฮะพอถึงตอนนั้นก็คือท่องนะท่องในนั้นมีอะไร
อืม ค่ะ
มีตัวยามีตำรับยามีมีเส้นลมปราณมีจุด
ค่ะ
นะฮะในอยู่ในนั้นครบเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่ะเสร็จแล้วคุณก็หลับหูหลับตาท่อง
อืม
ก็หลับหูหลับตาท่อง
ค่ะ
นะท่องแล้วแปลอะไรไม่รู้ตังกุยคืออะไรไม่รู้
อืม อืม
รู้แต่ท่องอย่างเดียว
อืม
เพราะมันไม่ท่องเดี๋ยวสอบไม่ผ่าน
อ้าว แล้วเกิดท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง แล้วมันจะได้เรื่องเหรออาจารย์
ได้เรื่อง
ยังได้อยู่นะ ยังไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะ
ตัวนี้ได้ดีที่สุด
อืม
พอเวลาเรา ไปเรียน ตัวยา
ค่ะ
พอพูดถึงตังกุยเราเรียนตังกุยนะฮะ
อืม
พอเราเรียนตังกุยปั๊บ เนื่องจากเราท่องมาแล้ว เรามีอยู่ในสมองแล้ว
ค่ะ
พออาจารย์เข้าบรรยายอีกทีหนึ่งเราก็จะรู้ทันที
อืม
นะฮะพอเวลาเราเข้าไปในคลินิคอลคือเขาเข้าไปตามอาจารย์
ค่ะ
พออาจารย์เข้าใช้ตังกุยบ่อยๆเราก็จะสังเกตได้อ๋อตังกุยมาใช้ตรงนี้เอง
อือฮึ
ถูกไหม
ค่ะ
เราท่องตำรับยาถ้าคุณไม่ท่องตำรับยาแล้วคุณจะไป ไปเขียนตำรับยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นะ พอเวลาเราจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ก็ยังกินบุญเก่าอยู่
อืม
นะฮะ ก็ยังกินบุญเก่าอยู่
กินบุญเก่าก็คือไอ้ที่ท่องตอนสมัยเรียนปีแรก ๆ ก็ยังได้เอามาใช้อยู่
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ตรงนั้นอยู่
อืม
นะก็คือว่างๆก็เอามาอ่านใหม่ท่องใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็จะแป๊บเดียวก็จำได้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตอนตอนที่เด็กๆเรา สิบกว่ายี่สิบเราท่องแป๊บเดียวก็จำได้
อือฮึ
เดี๋ยวนี้นะให้ผมทำท่องตอนนี้ผมกำลังท่องหนังสืออยู่
ค่ะ
นะ ท่องมาได้สามเดือนเอ้ยไม่ได้
ค่ะ
หกเจ็ดเดือนแล้ว
ค่ะ
ยังท่องมาถึงครึ่งเล่มเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันจำไม่ได้แล้วอะ
อา ใช่ เด็กสมองเขาจะพร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็เขาพร้อมที่จะอัดความรู้ได้เต็ม ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัยเด็กอาจารย์จะบอกตลอดเวลาว่าเป็นวัยที่สำคัญในการที่คุณจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลย
ใช่
ถ้าคุณใส่ดี
ใช่
เอ่อ หนังสือเล่มนั้นหรือว่า เด็กคนนั้นก็จะมีอะไรดี ๆ เข้ามาเยอะ แต่ถ้าคุณใส่ข้อมูลไม่ดี เขาก็จะมีข้อมูลไม่ดีในตัวเขาเยอะมาก
ใช่เรามักจะมองว่าการท่องหนังสือเป็นนกแก้วนกขุนทองจริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ อืม
การท่องหนังสือนั้นเป็นเป็นวิธีการที่พัฒนาสมองที่ดีที่สุด
แต่ก็ยอมรับอาจารย์ อ้อยอายุขนาดนี้แล้วนะยอมรับว่ามันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา ที่เรานึกออก เพราะว่าเราไปจำบทอาขยานตอนเด็ก ๆ เหมือนกันนะ
ใช่
แล้วผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคออย่างเงี้ย มันก็จะเป็น เราก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆเออปัจจุบันมันก็ได้ใช้เหมือน
ต้องใช้ตรงนั้นถ้าคนไม่ท่อง
<laughs> ได้ใช้เหมือนกันนะ ค่ะ
บทกล
ค่ะ
คนไม่มีวันที่จะเขียนบทกลออกมาได้
ถูกต้องนะคะ แต่ว่าวิธีการเรียนในปัจจุบันนี้ก็คงจะต้องฝากบรรดาคุณครูนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าแฟนรายการเราเนี่ยมีหลากหลาย นอกจากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ฝากบรรดาคุณครูในเรื่องของรูปแบบการเรียนจำได้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยนะคะจะมี วิชาสปช ถ้าถ้าเป็นของไทยนะสปชสรนกพออะไรอย่างเงี้ย <laughs> สร้างเสริมลักษณะนิสัยอะไรของเขานะมานีชูใจมานะปิติอะไรเงี้ยตอนสมัยเด็กๆเนี่ยจะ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 มีหนังสืออย่างเงี้ยนะแต่ปัจจุบันนี้โอเคค่ะวิวัฒนาการมันก้าวหน้าไปหลายคนก็บอกมันต้องพัฒนาการศึกษาต้องพัฒนาโอเคเห็นด้วยต้องพัฒนาค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นแก่นของการเรียนรู้เนี่ยว่าจะพัฒนายังไงแก่นมันก็ต้องมีอยู่เหมือนกันนะคะบางครั้งก็ยังนึกเสียดายอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่มีสปชแล้วเหรอไม่มีกพอแล้วเหรอไม่มีสรนแล้วเหรอมานะมานีปิติชูใจหายไปไหนหมดนะคะก็เสียดายเหมือนกันนะสิ่งเหล่านี้ฝากไว้นิดนึงนะคะแล้วก็บรรดาผู้ปกครองทั้งหลายถ้าจะพัฒนาการลูกหลานของเรานะคะเอ่อถ้าอายุเขามากแล้วคุณไปเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่าถ้าในวัยที่เราควรจะเปลี่ยนเขาได้เนี่ยก็รีบเปลี่ยนซะนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์นะคะค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแล้วเราเชื่อว่าถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาการเขาได้ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะจะเป็นความภาคภูมิใจของเราในอนาคตนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณหมอปิงหรืออาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาอ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ